โอกาสนี้ บรรดาท่านทั้งหลาย ได้นมัสการพระรัตนตรัยแล้ว ต่อไปก็จะได้พูดเรื่องอุปสมานุสติกรรมฐาน โดยการนึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์ ในพุทธจริต เมื่อคืนนี้เราได้มายับยั้งกันอยู่ ในตอนที่เรียกว่ากำจัดนิวรณ์5ประการ ความจริงคำว่านิวรณ์นี่ ก็จงอย่าคิดว่าถ้าเราได้ฌานสมาบัติ ถึงสมาบัติ8แล้วนิวรณ์จะกวนไม่ได้ แม้แต่เราเข้าถึงความเป็นพระอริยะเบื้องต้น คือเป็นพระโสดาสกิทาคาอนาคา อย่างนี้นิวรณ์บางอย่างก็สามารถกวนได้เหมือนกัน อย่างพระโสดาบันนี้นิวรณ์ทั้งหมด สามารถจะกวนได้เพราะว่าพระโสดาบันยังมีกิเลส คือว่ากิเลสหยาบยังอยู่แต่ถ้าว่ากิเลสหยาบไม่สามารถจะบังคับให้พระโสดาบันทำตามได้เพราะว่าอยู่ในขอบเขตของศีล นี่เป็นอันว่านิวรณ์ซึ่งเป็นอารมณ์หยาบเป็นอารมณ์ที่มีโทษ ก็สามารถจะกวนใจได้ถึงแม้ว่าทำอันตรายไม่ได้ก็กวนไม่ให้มีความสุขได้เหมือนกัน ตัวอย่างพระโมคคัลลานะ เมื่อฟังธรรมเบื้องต้นจากพระสารีบุตรที่รับฟังจากพระอัสสชิ ว่าเยธัมมาเหตุปัปปวาเตสุง ตถาคโตโยนิโรโทจะเอวังวาทีมหาสมโณ ถึงแปลเป็นใจความว่าธรรมใดเกิดแต่เหตุพระพุทธเจ้าตรัสเหตุของธรรมนั้นและความดับของธรรมนั้นพระพุทธเจ้าตรัสอย่างนี้ ท่านฟังเพียงเท่านี้แล้วก็ได้พระโสดาบัน ในเวลาที่ไปพบกับองค์สมเด็จพระทรงทันเข้า ท่านไปอยู่ที่ถ้ำสุกรคาตา อาจจะจำผิดก็ได้นะคนละถ้ำ ถ้ำสุกรคาตานี่ดูเหมือนว่าพระสารีบุตรไปอยู่ที่นั่น ท่านหลีกออกจากสำนักของพระพุทธเจ้าไปเจริญพระกรรมฐานถ้ำใดก็ช่างเถอะถ้ำเมื่อกี้นี้ผิด เป็นนั้นว่าขณะนั้นนิวรณ์ตัวสำคัญคือความง่วงเขาครอบงำ จนกระทั่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเสด็จไปแนะนำนโยบายกำจัดความง่วง ตอนนี้แหละพระโมคคัลลาจึงได้บรรลุพระอรหัตผล นี่คำว่านิวรณ์ห้าประการนี้จำให้ดีว่าเราจะปฏิบัติตนเพื่อพระนิพพาน พระอุปสมานุสตินี่ให้ถือพระนิพพานเป็นอารมณ์ คนใดที่ถือพระนิพพานเป็นอารมณ์บุคคลนั้นถึงกล่าวว่าเป็นผู้เข้าถึงอุปสมานุสติกรรมฐาน คือจิตมุ่งเฉพาะพระนิพพานโดยตรง จะทำอะไรนิดทำอะไรหน่อยเพื่อสาธารณประโยชน์จิตเรามุ่งอย่างเดียวคือพระนิพพาน ในตัวที่จิตมุ่งพระนิพพานภาวนาว่านิพพานนางตั้งใจไว้พระนิพพานนี้ผลมันได้เข้าไป 90% แล้ว ใกล้พระนิพพานเข้าไป 90% เพราะจิตจับอยู่ เหลืออย่างเดียวคือการชำระจิตให้สะอาดจากกิเลส นี่ถ้าอารมณ์ของบุคคลตั้งใจพระนิพพานโดยตรงการชำระกิเลสก็เป็นของไม่ยากเหมือนกัน เพราะว่ากิเลสหนักมันจะเข้ามายุ่งกับจิตไม่ได้ มันจะมีความหยาบเหมือนกันแต่ว่าทำลายได้ แล้วนี่ในเมื่อเรามุ่งพระนิพพานแล้วจงระมัดระวังนิวรณ์ห้าประการอย่าให้มีอารมณ์ร้ายในจิต คือความรักในรูปเสียงกลิ่นรสและสัมผัสในระหว่างเพศก็ถือว่าเป็นอารมณ์ร้ายของจิต คือจิตมีสภาพหยาบจิตมีสภาพเศร้าหมองเป็นเหตุให้ลงอบายภูมิ ตัดความดีที่ได้พระนิพพาน อารมณ์ที่มีความโลภในจิตอย่าให้มันเกิด อารมณ์ที่มีความโลภความโลภมันเป็นตัวถ่วงความทำลายความดี ถ่วงไม่ให้ความดีเข้ามาถึงจิต อารมณ์ของความโกรธความพยาบาทเป็นอารมณ์ที่มีความเร่าร้อนกิเลสตัวสำคัญ อย่างนี้ก็จงอย่าให้มีในจิต ความง่วงเหงาหานอนหรือความสงสัยว่าพระนิพพานจะมีหรือไม่มี ถ้ามีจริงเราจะไปได้หรือไม่ได้อย่าสงสัยคิดว่าถ้าขณะใดเราทำความดีขณะหนึ่งขณะนั้นก็ชื่อว่าเราก้าวเข้าไปสู่พระนิพพานจุดหนึ่งชุดหนึ่ง ระยะหนึ่งถ้าก้าวทุกๆวันแม้แต่เป็นวันละน้อยไม่ช้ามันก็ถึง นี่เป็นอนุวาตถ้าเราเจริญอุปสมานุสติกรรมฐาน จงพยายามหักห้ามใจ ป้องกันนิวรณ์ห้าประการอย่าให้เขามายุ่งกับจิต นี่เป็นอันดับที่สี่ ทีนี้อันดับต่อไปที่องค์สมเด็จพระจอมไตรว่าการเจริญอุปสมานุสติกรรมฐานการจะก้าวเข้าไปสู่พระนิพพาน ต้องมีอารมณ์จิตเยือกเย็น ถ้าใจร้อนอารมณ์ร้อนมีความเร่าร้อนด้วยได้กิเลสมันไปไม่ได้ เพราะดินแดนแห่งพระนิพพานเป็นดินแดนแห่งอมตะท่านกล่าวว่าเป็นเอกันตะบรมสุข คำว่าเอกันตะบรมสุขหมายความว่ามีสุขอย่างยิ่งและก็มีสุขอย่างเดียว ไม่มีอารมณ์ทุกข์อยู่ในดินแดนของพระนิพพาน จากนั้นถามว่าคนที่จะไปพระนิพพานก็ต้องเป็นคนมีอารมณ์สุขไปก่อน ไม่ใช่ว่าอารมณ์เร่าร้อนมันมีอยู่ความเร่าร้อนเลือกเย็นมีบ้างมันร้อนบ้างเย็นบ้างอย่างนี้ไปนิพพานไม่ได้ อารมณ์เราในปัจจุบันที่ยังมีลมปราณอยู่จะมีอารมณ์เต็มไปด้วยความเยือกเย็น มีความสุขเห็นอะไรเป็นเรื่องธรรมดาไปหมด เขาชมก็ธรรมดา จิตใจไม่ดิ้นรน ไม่ชื่นใจในคำชม เขานินทาก็ไม่เดือดร้อน อารมณ์ไม่เร่าร้อนจากคำนินทา ชื่อว่าอารมณ์เป็นเอกคตารมณ์มีความสุขความสุขตัวนี้มาจากไหน เบื้องต้นที่จะได้ความสุขประเภทนี้จิตก็ต้องตั้งอยู่ในพรหมวิหารสี่ คือเมตตาความรักรักคนรักสัตว์รักวัตถุเหมือนกันหมด คำว่ารักในที่นี้หมายว่ารักไม่คิดประทุษร้าย รักคิดว่าเขากับเราเป็นเพื่อนเป็นที่รักกัน แม้แต่คนนั้นจะหยาบไปสักนิดเลวไปสักหน่อยเราก็ไม่รังเกียจ คือไม่รังเกียจในฐานะที่เราเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายเหมือนกันควรจะสงสารกัน แต่ว่าถ้าเขาเลวเกินไป เราไม่สามารถจะเกื้อกูลได้แล้วก็วางเฉยไปด้านอุเบกขา นี่ข้อที่สองกรุณาเราสงสารปรารถนาจะเกื้อกูลให้มีความสุข จิตคิดไว้เสมอจะช่วยได้หรือไม่ได้นั่นเป็นเรื่องของปัจจัยที่จะพึงมี ถ้าเรามีกำลังคือปัจจัยในด้านความคิดปัจจัยในด้านวัตถุปัจจัยในด้านกำลังพอที่จะช่วยเขาได้ เราก็ช่วยคำว่าปัจจัยคือเป็นเรียกว่า ทำเป็นเครื่องอาศัย ถ้าเรามีเงินมีทองก็เรียกว่าปัจจัย เรามีกำลังเราอาศัยกำลังช่วยเขาก็เรียกว่าปัจจัย เรามีปัญญาเป็นที่อาศัยเขาได้ก็เรียกว่าปัจจัย แล้วปัจจัยไม่ได้หมายถึงเงินอย่างเดียว หรือว่าธรรมะสิ่งใดที่เป็นเครื่องอาศัยของเราสิ่งนั้นเรียกว่าปัจจัย นี่ถ้าเราช่วยกันได้สงเคราะห์กันได้เราพร้อมที่จะช่วยถ้าช่วยไม่ได้จิตก็คิดอยากจะช่วย สงสารอยากจะมีความสุขนี่เป็นอารมณ์อันหนึ่งที่จะบันดาลความสุขให้เกิดในชาติปัจจุบัน ก็ดีสามมุทุตามีจิตอ่อนโยนไม่อิจฉาริษยาเขา เห็นใครได้ดีพลอยยินดีด้วยแทนที่อิจฉาริษยา ก็ดีสี่อุเบกขาวางเฉยเมื่ออารมณ์ร้ายเข้ามาถึง เราไม่มีความดิ้นรนเราไม่ซ้ำเติมเมื่อบุคคลอื่นได้รับความทุกข์ และเราก็ไม่พยายามอิจฉาริษยาเมื่อเขามีความสุข อารมณ์ของเราถ้าทรงอยู่อย่างนี้เป็นปกติอารมณ์จะมีแต่ความเยือกเย็น ความเป็นสุขมันจะปรากฏ เมื่อจิตเข้าถึงจุดนี้เป็นปกติก็ชื่อว่าเชื้อสายแห่งพระนิพพานเข้ามาถึงเราแล้ว นี่การเจริญอุปสมานุสติกรรมฐานเขาตัดจุดตรงเฉพาะนิพพาน แต่การตัดจุดตรงนี้จะต้องมีขั้นมีอันดับ มีขั้นมีตอน ไม่ใช่อยู่ๆก็นิพพานไปเลยไม่ใช่อย่างนั้น ใจตั้งไปเพื่อจะเข้าถึงพระนิพพานต้องเดินให้ตรงจุดของพระนิพพานเป็นขั้นเป็นตอนไป เมื่ออารมณ์ใจของเราทรงพรหมวิหารสี่ได้เป็นปกติ ก็หวนลงไปดูสิ อารมณ์ที่มันจะเป็นอุปกิเลสไม่มีแล้ว เพราะอารมณ์อุปกิเลสที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าเป็นภัยใหญ่ในเบื้องต้นเป็นสะเก็ดของความดี ไม่มีในจิตที่มันมีขึ้นเพราะขาดพรหมวิหารสี่ มองไปดูศีลเราก็บริสุทธิ์ เพราะอะไรเพราะว่าพรหมวิหารสี่ควบคุมศีล จะมองไปดูนิวรณ์ห้ารายการก็ยากนักที่มันจะเกิด มันจะหลั่งไหลเข้ามาได้บ้างในบางโอกาสโดยเฉพาะอย่างยิ่งกามฉันทะ สำหรับความโกรธความพยาบาทหมดไป นั้นไม่มีกำลังกามฉันทะพอมีได้ แต่มันก็จะเกิดขึ้นมาได้แบบตรงไปตรงมาไม่หลอกลวงกัน นี่พูดถึงว่าช่องโหว่ของพรหมวิหารสี่ที่นิวรณ์จะพึงเข้าได้ นี่ในเมื่อเราทรงนิวรณ์ห้าสี่ประการครบถ้วนอย่างนี้อารมณ์จิตก็มีความสุข อารมณ์จิตมีความเยือกเย็นอารมณ์จิตมีกุศลอยู่ตลอดเวลา ท่านกล่าวว่าเป็นผู้ทรงฌาน ตัวนี้แหละฌานสมาบัติจะทรงได้ก็เพราะตัวพรหมวิหารสี่ เพราะฌานมีอารมณ์เยือกเย็นถ้าอารมณ์เราร้อนฌานมันก็พัง ในเมื่อเราทรงพรหมวิหารสี่ได้ก็จัดว่าเป็นก้าวสำคัญในด้านโลกิยะ เช่นชื่อว่าเรามีอารมณ์เต็ม ในความดีในด้านโลกิยะ หรือจะกล่าวว่าเป็นผู้มีฌานเต็มในด้านโลกิยะก็ได้ แต่ถ้าว่าอารมณ์อย่างนี้ต้องทรงตลอดวัน ไม่ใช่เฉพาะเวลา ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาไปถึงหลับจิตทรงอยู่ในอาการของพรหมวิหารสี่เป็นปกติ ในเมื่ออารมณ์มันเต็มในด้านโลกิยะตอนนี้เราก้าวเข้าไปสู่โลกุตระ วิธีที่จะก้าวเข้าสู่โลกุตระเราเอาจุดไหนเป็นสำคัญ นี่ต้องเดินให้ถูกขั้นเดินให้ถูกตอน ถ้าผิดขั้นผิดตอนแล้วมันไปไม่ได้อุปสมานุสติกรรมฐานไม่มีผล ขั้นตอนในตอนนี้ก้าวเข้าไปสู่ความเป็นพระอริยเจ้า ก็ต้องดูแบบฉบับขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตอนนี้เองต้องใช้กำลังใจสูงสักหน่อย คิดเสียว่านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเราจะไม่ยอมแพ้กิเลสหยาบ เราจะปราบปรามกิเลสหยาบให้พินาศไป ถ้าหากว่าเรายังไม่สามารถจะสู้กิเลสหยาบได้เพียงใดเราจะตายก็ตามทีเราจะไม่ยอมเด็ดขาด เอาตัวอย่างองค์สมเด็จพระบรมโลกนาถที่นั่งอยู่ที่ควงไม้สีมาโพ ทรงอธิษฐานว่าถ้าเรายังไม่บรรลุ พระสัมมาสัมโพธิญาณเพียงใด เลือดและเนื้อของเราจะเหือดแห้งไปก็ตามทีเราจะไม่ยอมลุกจากที่นี้ สำหรับพวกเรา เราก็คิดว่ากิเลสหยาบเบื้องต้นอันเป็นปัจจัยเข้าถึงพระนิพพานเป็นมูลฐานสำคัญคือพระโสดาบัน ถ้ายังไม่ถึงเราเพียงใดเราจะยอมตายเสียดีกว่า กำหนดวันเวลาไว้ให้มันสัก15 วัน1 เดือนเป็นอย่างช้า เราจะควบคุมอารมณ์นี้ให้ได้ความจริงถ้าทำอย่างนี้มันก็ไม่เกิน1 เดือน ถ้าทำถูกจุดคุมมาตามลำดับที่มันคุมถูกจุดไม่เกินแล้ว เดือนหนึ่งก็มากเกินไป เพราะทุนใหญ่เรามีเสียแล้วนี่ตั้งแต่อุปกิเลสเบื้องต้นตัดทิ้งไปศีลบริสุทธิ์ นิวรณ์ระงับนิวรณ์มีนิวรณ์มันระงับหมดไม่ได้แต่มันเกิดน้อยพรหมวิหารสี่ครบถ้วนสบาย การนึกการเคารพในคุณพระรัตนตรัยเราก็มีครบ ศีลเราก็มีครบมันยังเหลืออีกจุดเดียว นั่นก็คืออริยสัจ เราก็พิจารณาว่าชาติปิทุกขาความเกิดเป็นทุกข์ ใช้ปัญญาพิจารณาค้นความทุกข์ให้มันพบเพราะพูดกันมามากแล้วเวลามันน้อย ชราปิทุกขาความแก่เป็นทุกข์ มรณะปิทุกขังความตายเป็นทุกข์ โสกะเวเทวทุกขโทมนัสอุปายาสเป็นต้นความเศร้าโศกเสียใจเป็นทุกข์ ความพลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นทุกข์ทำไมมันจึงทุกข์ ทุกข์เพราะตัณหาความอยาก ไอ้จิตอยากตัวนี้มันคิดว่าร่างกายของเรานี่มันจะทรงอยู่ตลอดกาลตลอดสมัย ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงคนก็ดีสัตว์ก็ดีวัตถุก็ดีคิดว่ามันจะอยู่กับเราต่อไปนี่มันอยากคิดอย่างนั้น อยากจะมีสภาพทรงอยู่ไอ้ตัวอยากนี่เขาเรียกตัณหามันเป็นตัวเลว เราก็ทำลายตัณหาเสียด้วยอำนาจของปัญญา คือพิจารณาหาความจริงว่าไอ้คนก็ดีสัตว์ก็ดีวัตถุก็ดี สภาวะความจริงของมันเป็นยังไง เนื้อแท้จริงๆก็มันมีการเกิดขึ้นมาในเบื้องต้น แล้วก็มีความแปรปรวนไปในท่ามกลางมีการสลายตัวไปในที่สุดเราจะมานั่งนึกว่ามันทรงอยู่เพื่อประโยชน์อะไร อันนี้ไม่มีมันทรงอยู่ไม่ได้ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้องสลายตัว จิตของเราจะไม่ยอมยึดถือว่าร่างกายเป็นเราเป็นของเรา เมื่อเราไม่ยอมยึดถือร่างกายเป็นเราเป็นของเราก็ไม่ยอมยึดถือร่างกายของคนอื่นอีกว่ามันจะทรงอยู่ และก็ไม่ยอมยึดถือนะทรัพย์สินทั้งหลายว่ามันเป็นเราเป็นของเรา เรามีความรู้สึกอยู่เสมอว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้กับเราต้องจากกัน แต่ขณะที่มีชีวิตอยู่จำจะต้องอาศัยมันเราก็รักษามันไว้ เพื่อให้ทรงกายอยู่ตามสมควร แต่รู้ตัวว่าไม่สักวันหนึ่งข้างหน้ามันกับเราจากกัน ถ้าการอย่างใดอย่างหนึ่งไม่เกิดขึ้นอารมณ์ใจเราไม่หวั่นไหวเมื่อความแก่เข้ามาถึงจิตก็มีความสุข ความป่วยไข้ไม่สบายเข้ามาถึงจิตก็มีความสุขถือว่ามันเรื่องธรรมดา การพลัดพรากจากของรักของชอบใจเกิดขึ้นจิตก็ไม่หวั่นไหวมีความสุข ความตายมันจะเข้ามาถึงเราก็มีความสุข เพราะถือว่าธรรมดามันต้องตาย มีอารมณ์ใจสบายนึกยังไงว่าร่างกายนี้พังเมื่อไรเราไปนิพพานเมื่อนั้น เรากับมันไม่ใช่มิตรกันเรากับมันไม่ใช่บุคคลคนเดียว คือเรือนร่างกายเป็นที่อาศัยชั่วคราวสำหรับจิตเท่านั้นจิตเราถ้าติดร่างกายเราก็ต้องเกิดอีกมีทุกข์อีก ถ้าระวางภาระคือร่างกายเสียได้ใจก็เป็นสุข เป็นอันว่าเรายอมรับนับถือกฎของธรรมดา แล้วก็ควบคุมจริยาสามรายการให้ปรากฏคือหนึ่งสกายทิฏฐิ คิดไว้อย่างหยาบ ว่าเราจะมีความตายเป็นปกติมันกับเราคือร่างกายทรงอยู่ไม่ได้แน่ เราจะไม่ตกใจเมื่อความตายเข้ามาถึงเราจะไม่เร่าร้อนใจเราจะมีความสุขใจ วิจิกิจฉาขึ้นชื่อว่าคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาเราไม่สงสัยแน่โดยใช้ปัญญาพิจารณาให้เห็น ศีลพัตตปรามาสอันนี้ศีลทุกข้อไม่ยอมให้กระเด็นออกไปจากจิต จิตจะเกาะติดอยู่ในศีลตลอดเวลายอมตัวตายดีกว่าศีลขาด เล่าจิตใจน้อมถึงอารมณ์อุปสมานุสติกรรมฐานที่องค์สมเด็จพระบรมโลกนาถทรงมอบให้นั่นก็คือถือพระนิพพานเป็นอารมณ์ เท่านี้เป็นก้าวสำคัญจุดหนึ่งที่เราจะถึงพระนิพพาน เป็นจุดที่เราเข้าไปถึงอุปสมานุสติกรรมฐานอย่างแท้เป็นก้าวแรก อรบรรดาท่านหลายการเวลาจะแนะนำกันก็หมดแล้วตอนนี้ไปขอท่านหลายตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัยจนกว่าจะได้ยินสัญญาณบอกหมดเวลา